ใช่ครับผม
จริงๆจริงๆเมื่อกี้เนี่ยอยู่อยู่ฝั่งนี้เนี่ยเห็น เห็นตัว เอ็น เอฟ ที เราอะขยับครบครบทุกคนแล้วอะ
เฮ้ยเนี่ย
ใช
ทุกตัวเลยอ่ะ
อ่ะมาพูดถึง เอ็น เอฟ ที บ้างดีกว่าพี่เจษ
อ่า
อ่ะพูดพูดก่อนพูดก่อน
อธิบายก่อน
อธิบายก่อน
ใช่ก็สำหรับใครที่ไม่ได้มาสอน
นะครับ
สำหรับคนยุคใหม่หน้าใหม่อย่างพวกเรานะครับ ก็เหมาะสมที่จะ collect เอ็น เอฟ ที พวกนี้ไว้เผื่ออนาคตเราสามารถเก็งกำไรได้ไอ้นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไม่แน่วันหนึ่งมูลค่าของตัวสติ๊กเกอร์ภูมิอาจจะแพงมากก็ได้
แน่นอน
โอ้โหพี่พูดถึง เอ็น เอฟ ที ผมเปิดของผมเองอ่ะหมดจำกัดแล้วผมยังซื้อไม่ได้เลยเจฟอ่ะ
ไม่ไม่
รู้ไหมเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
เมื่อเช้า ผมคือแบบไม่ยอมจริงผมไปขอพี่เจษขอยืมโทรศัพท์พี่เจษกดต่อ ให้เราผมได้ใคร
ใคร
สมจุง เจฟผมยังไม่อาหาผมเลยอ่ะทุกคน
ไม่ไม่แล้วแท็บกดแล้วส่งจุ๊บแบบ
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยอยากอยากอยากอธิบายตรงที่แบบว่าคือคือแท้ใช้เงินแท้กดในเครื่องผม แล้วผมก็ถามแท้ว่าเออจะให้ส่งไปไหมแท้บอกท่องพี่เก็บไว้เลย
เอาที่เช็ดเหงื่อครับเมื่อกี้คืนมา
ผมผมมีสมจุงสามตัวแล้วไง มีสามตัวแล้วพี่เจษยังมีสมจุงเลย มีคนรักสมจุงเยอะๆไงพี่นาย
แต่พี่มีเจ็บด้วยนะ แต่นี่พี่พี่แต่พี่มีเจ็บด้วย
จริงปะเนี่ย
ใช่หลายรอบแล้ว อ่ะ ให้ถึงของโอวินบ้าง น้องถั่วงอก
ตัวนี้เด่นใช่ไหม
ไม่ใช่
ของผมไม่ไม่น่าจะหายาก เพราะว่าโดดเด่นเดียวดายอยู่คนเดียว
คือเห็นมาแต่ไกล
ใช่เพราะว่าสูงอ่าชื่อของน้องชื่อว่าโรซี่นะครับก็อยากจะฝากน้องโรซี่กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรก็เป็นตัวแทนของไอหลังนั่นเอง
โรซี่
เพราะว่าหัวเป็นฝรั่งสีเขียว
ไม่แล้วพี่แล้วพี่เพิ่งสังเกตนะว่าตัวของโอวินเนี่ยมีแว่นตาด้วย
มันจะพูดเลย
เหรอ
ใช่ไหม
แว่นดำ
เนี่ย
เอ่อผมนึกว่าเป็นเป็นตาเฉย
ไม่ไม่
ๆใส่แว่นตาใช่ไหมใส่แว่นตาเนาะ
ไม่รู้ไง ใช่แหละใช่ใช่
อ่าน้องฝรั่งใส่แว่นตาด้วย อ่า ก็คนถัดไปเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม
อ่าของ น้องมิออนครับผม
ของผม
ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ็บ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นหมีที่กำลังหลับอยู่อ่ะ
เออน้องง่วงเลยพี่
เป็นคนที่เศร้าอย่างนี้ใช่ไหม อ่า
ตาม character
ใช่ครับผมแล้วก็จะบอกทุกคนว่ามันมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะใช่แล้วก็เราสามารถที่จะไปเก็งกำไรขายต่อได้ด้วย
แต่ว่าแต่ว่าสะสมสะสม
สะสมก่อนใช่
ได้
แต่ขายอย่างเดียวเลย
แลกเปลี่ยนก็ได้ เหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
นี่เหรอ อุ้ย
body เป็นสีส้มแต่จริงๆ
เป็นสีส้มนะฮะ
โมเดลอันแรกสุด body สีส้มหัวสีเขียวและลายสีม่วง แต่ว่าเหมือนพอเขาทำหลายเวอร์ชันอ่ะ ก็จะเปลี่ยนสีตรงหัวกับตัวตัวเส้นต่างกันออกไปอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือ เอ็น เอฟ ที แต่ละคนก็จะมี
Signature คนละแบบ
signature คนละแบบกัน
ก็คือจะไม่มีใครมีซ้ำคุณเลยใช่
อื
คุณจะเป็นผู้ครอบ
ม